ครับ สำหรับเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ AutoLISP ที่ใช้ประกอบนะครับในการ ร่วมกับการทำงานครอบรูปของเรานะครับ โดยเข้าไปที่ดูที่นี่นะครับ เข้าไปตรง Data Existing Ground เนี่ย ก็จะมีพวก คำสั่งต่างๆนะครับ มาเสริมให้เพื่อ เพื่อช่วยประกอบ การเขียนรูป หรือการทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆเป็นบางตัว ที่เราใช้บ่อยๆ หรือ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับงานต่างๆ เอาเป็น ครับเริ่มเลยนะครับผม เดี๋ยวขอเริ่มแรกเปิดไปที่ แคท ก่อน ครับ มันก็จะมีรูปอยู่ที่นะครับ งั้นคำสั่งแรกที่อยากจะ ที่จะแนะนำก็คง ไล่ตามนี้เลยนะครับ คำสั่ง x ครับ สั่ง x คือเป็นคำสั่งหา area ตรงนี้ก็เคยสอนไปแล้ว นะครับ sum นี่ก็ใช้ในการ sum ตัวเลข x นี่ใช้ในการหา area นะครับสมมุติว่าผม เปิดไปที่ แคท นะครับ ทบทวนคำสั่ง x นะครับ ครับ คลิกที่อะไรครับ ที่มุมครับ ปึ๊บ ครับ value อะไรครับ cut fill ครับ ครับครับ จำนวนครับหนึ่งจุดครับ คลิกไปครับ fill ครับจำนวนครับสองจุดครับ หนึ่ง สองครับ กด E ออกครับครับ ไอ้ที่ผมจะเพิ่มให้อีกคำสั่งหนึ่งก็คือ เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ ก็คือเป็นงาน soft lock hard lock นะครับ เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ครับมันจะถามว่า have you soft hard lock เจ็ด คลิกคือกด border นะครับ สมมติว่าเอาเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ เราก็เข้าไปคลิกเหมือนเดิมครับ แอปมันจะเพิ่มตารางมาให้นะฮะเนี่ย soft rock area hard rock area นะครับ add hard rock area add soft rock area นี้ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับว่ามันถามอะไรถาม soft ใช่ไหมครับ เราพิมพ์คำว่า S เข้าไปนะครับ soft ก็มีจุดมีหนึ่งจุดนะครับ เราก็คลิกไปนะครับมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์นี้ครับ hard มีกี่จุดครับ มี สองจุดเหรอ สมผมสมมติงาน fill เป็น hard แล้วกันนะครับ ผมขี้เกียจไปหารูป ส่วนใหญ่ก็เราก็จะใช้กับงานภูเขามากกว่า งานทั่วไปก็จะไม่ค่อยมีนะ ตัวนี้ก็เป็น option เสริมมาเฉยๆครับ จากนั้นก็กดออกครับ ก็เป็นการจบกระบวนนะครับ นี่ก็คือคำสั่งวิธีหา นะครับ เปิดต่อไปเข้าไปดูในรายชื่อคำสั่ง เอส เอ เอส เอ นี่ผมใช้ในการคำนวณหาปริมาณโครงสร้างทางนะฮะ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ก็เข้าไปใน แคด ไอ้ที่เราหา เอส เอ เนี่ยเราจะต้องหา area ไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นคำสั่งมันจะทำงานไม่สมบูรณ์ ก็เริ่มจากพิมพ์ไป เอส เอ นะครับ แล้วก็ไป pick ตรงจุดที่เราชอบนะครับ ที่จะให้ตารางเราวางตรงไหนก็ก็ได้ครับแต่ผมผมสมมติผมวางไว้ตรงนี้ ครับ มันก็จะขึ้นโครงสร้าง structure มาให้ว่าเราต้องการงานอะไร มี Earth Fill Median ไหม นะครับ นี่มันก็จะ ต้องการหาอะไร หา base ใช่ไหมครับ ก็พิมพ์คำว่า B A เข้าไป แล้วเอาเมาส์ไปคลิกนะฮะ base อยู่ไหนฝั่งซ้าย base ฝั่งขวา ต่อไปอะไร sub base ใช่ไหมครับ sub base ให้พิมพ์คำว่าอะไร S U นะครับ แล้วก็พลิก พลิกไปฝั่งซ้าย พลิกไปฝั่งขวา ต่อไป select A ก็ S A เข้าไป พลิกฝั่งซ้าย พลิกฝั่งขวานะ ต่อไป select B select B กับ S B ครับ ฝั่งซ้ายพลิกฝั่งขวานะครับ แล้วก็ median เราไม่มีเกาะเราก็ไม่ต้องคลิกนะครับ ครับ เราก็จะได้คำตอบ area ออกมาครับ หลังจากนั้นก็กด X นะครับ ออก ก็เป็นอันจบกระบวนของการ Area ซึ่งตรงตารางในคลิปเราก็สามารถปิดได้นะครับ โอเคครับ เราก็จะได้หน้าตารูปของเรามาเป็นอย่างนี้ ซึ่งก็จะครบทุกอย่างครับในหนึ่ง stay ต่อไปขอดูคำสั่งต่อไปนะครับ คำสั่ง S S นี่มันใช้ซ้ำตัวเลขครับ กรณีถ้าเราเกิดทำงานแล้วผิดพลาดอย่างเงี้ย เราอยากจะรู้เนี่ย เราพิมพ์คำสั่ง S เข้าไป เราอยากจะให้มันบวกเลขให้เราเลย เอาเมาส์ไปคลิกนะครับเนี่ย ปึ๊ก ปึ๊ก เนี่ยครับ แล้ว แล้วอยากจะวางตรงไหนก็วาง คำสั่ง S sum ก็เลือกเข้าไปฮะ เราพิมพ์คำสั่ง sum นะ S ตัวนี้ก็จะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสามหก นะครับนะฮะจะตรงกันแล้ว ก็คือเป็นคำสั่งซ้ำนั่นเองนะครับสำหรับคำสั่ง S ตัวนี้มันอาจจะซ้ำในเวอร์ชันสองพันสิบแปด เพื่อขอให้พิมพ์คำเต็มเท่านั้นครับพิมพ์คำว่า sum เข้าไปนะครับมันก็จะได้ High Text สูงเท่าไหร่จุดหนึ่งเนี่ยอยากจะวางตรงไหนก็วางครับตรงนี้ปึ๊บเราจะได้นะครับ นะครับสำหรับคำสั่ง sum ผมข้ามไปแล้วกัน S แปลว่า sum นะครับ เอ็ก เอ เอ็ก เอ ก็ลักษณะเดียวกันกับหา area แต่เราจะกำหนดลวดลายขนาด ของ hatch ได้นะครับ เข้าไป เอ็ก เอ พิมพ์ครับคำว่า เอ็ก เอ define scale cut for cut area เราใส่สเกลสักเท่าไหร่ดี หนึ่งได้ไหมลองทดสอบดูนะฮะ สเกลสักหนึ่งอ่ะ หน้าตาเป็นยังไง ก็คือมันสามารถสั่งสเกลได้นั่นเอง cut หนึ่ง เห็นไหมครับมันก็จะใหญ่ขึ้นหนึ่ง fill สอง ครับ เนี่ยมันก็สเกลมันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ อ่า e อ่ะ อยากปรับใหม่ ไม่สวย อ่า x a ไฟล์สเกลเอาสัก ศูนย์จุดห้า พอ นะครับเหมือนเดิมครับ int ครับ คลิกไปงานลายงานคัด จำนวนหนึ่งจุด อ่า เล็กลงมาหน่อย ก็ยัง ก็ยังใหญ่อยู่ดีนะ ถ้าผมมอง ก็ fill ต่อไปก็ fill สอง เนี่ยมันจะไม่สวยฮะ ลายมันน้อยไป เดี๋ยวผมมาลองที่ ปกติผมจะใช้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ งั้นผมลองที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ E ออกไป X A ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง X I N T ที่สเกลตรงนี้เหมาะกับ พื้นที่ area ใหญ่ๆนะครับ มันจะเหมาะถ้าเราปรับให้มันใหญ่ขึ้น แต่พื้นที่เล็กๆเนี่ย เนี่ยครับ ผมจะใช้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยคือขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง fill สอง ครับ มันจะเห็นลายหน่อย แต่ถ้าพื้นที่มันใหญ่มาก เหมือนกรณี มันก็จะถี่เกิน เราก็อาจจะเพิ่มความถี่ตรงนี้อาจจะเป็น ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม อะไรเงี้ยครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ตรงนี้ก็ไปพิจารณาเอาตามความชอบของแต่ละคนนะครับ อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีข้อจำกัด ครับ ต่อไป คำสั่ง ซี ดี แสดงค่าระดับหรือระยะตามจุดที่ต้องการ อ่ะ ไหนลองมาดูกัน ซี ดี ผมไล่ทีละตัวเลย ซี ดี เอาตรงนี้แล้วกัน C C D D อยู่ไหนเอ่ย ซี ดี ไม่ใช่ ซี ดี อ่า Elevation Reference Point อะไรดี ผมเอา elevation ที่ที่เท่ากับหนึ่งแล้วกัน Pick Define Reference Point Center ก็คือตรงนี้ระดับที่หนึ่งนะฮะ ค่าระดับที่หนึ่งที่ตำแหน่ง Center Position Text อ่ะลองคลิกดูปึ๊บนะฮะอันนี้มันจะขึ้นตรงเนี้ย นี่เราอยากรู้ระดับใดๆ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกแค่นั้นเอง ว่าผมอยากรู้ตรงนี้ระดับเท่าไหร่ อยากรู้ระดับตรงนี้ระดับเท่าไหร่ ผมก็เอาเมาส์ไปคลิก มันก็จะขึ้น เนี่ยครับ อยากรู้ตรงไหนผมก็เอาเมาส์ไปคลิก นะฮะก็จะขึ้นอย่างนี้ สำหรับคำสั่ง ซี ดี ครับ ก็จะบอก ระยะ แล้วก็ระดับให้ด้วย พิสูจน์ที่ พี จี อีกทีว่าถูกต้องไหม ครับ สิบเอ็ด สแลช ศูนย์ โอเค งั้นก็จบนะครับสำหรับคำสั่ง ซี ดี อ่า ต่อไปเป็นคำสั่งอะไรต่อครับ คำสั่ง ซี อี ใช้ปรับแก้กรณีพิมพ์ข้อมูลงานดินไม่ถูกต้อง ไม่ต้อง กรณีไม่ต้องย้ายรูป ซี อี กรณีไม่ถูกต้อง กรณี ใช้ปรับแก้ในกรณีที่ดินไม่ถูกต้องไม่ย้ายรูป แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะย้ายรูปหมดแล้ว เราก็เลยจะใช้คำว่า ซี จี แทน นะครับ งั้นผมลอง สาธิตคำว่า ซี จี แล้วกัน เพราะเนื่องจากเราไม่ได้ปรับรูปแบบโปรแกรมว่าเราครอบทีละหลายรูปมันทำให้ตำแหน่งไม่อยู่ในตำแหน่ง coordinate จริงนะครับ ครับ เราพิมพ์คำว่า ซี จี นะครับ ซี จี ปุ๊บ มันบอกให้อะไรครับ pick position เอช ไอ elevation at center นะครับ มันบอกให้คลิก เอช ไอ ที่ center นะเส้นสีเส้นเส้น เอช ไอ คือเส้นนี้นะครับ เราก็ไปคลิกเลยครับ แล้วมันถามว่า เอช ไอ เรา elevation เท่าไหร่ เราก็มาดูครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เราพิมพ์ไปเลย สิบเอ็ด จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เพื่อจะใช้อ้างอิงนะครับ Pick position change existing ground คลิกตรงไหนล่ะ Pick position existing ground ผมว่าจะเช็คตรงนี้ปุ๊บ เราก็เช็คไปที่จุดนี้ Pick position change value in table อ่า มันมันก็จะมาให้วางในตาราง table table นะฮะ เราก็วางในตาราง table ปึ๊บ มันก็จะได้นะ วาง table อยู่ นะครับ Pick X position change ก็ทำอย่างเงี้ยเป็นจุดต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับตรงกรณี หา ครับ เดี๋ยวก็มาต่อกันสำหรับคำสั่ง เดี๋ยวทวนคำสั่งอีกครั้งหนึ่งครับคำสั่ง ซี จี เนี่ย ครับ ตรงนี้ฮะมันจะบอกให้เราเลยฮะ pick position เอช ไอ ที่ center ครับ เราก็ไป ไปพลิกเลยครับ ตรงนี้ครับ ผมผมเปลี่ยนรูปใหม่แล้วกัน จะได้ไม่สับสน int ระดับ เอช ไอ เท่าไหร่ล่ะ สิบเอ็ด จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง Pick position ที่ existing ground ที่ที่สมมติว่าถ้าเรามีการเปลี่ยนงานดินเนี่ย นะครับ สมมติว่าเกิดงานดินเนี่ย มันถูกขยับมาอยู่จุดนี้ ผมสมมุตินะ อยู่จุดนี้ สมมติข้อมูลที่ ยี่สิบเนี่ยมันถูกขยับ มันถูกขยับมาอยู่จุดนี้ นะฮะ เราก็ไปพลิกตรงจุดที่มัน change existing ground คือตรงนี้ แล้วมันบอกว่าไง change ใน value table สมมติข้อมูลที่ ยี่สิบ มันจะถูกเปลี่ยน โดยการเราต้องลบข้อมูลนี้ออกก่อน แต่นี่ผมยังไม่ลบข้อมูลออกนะ ผมจะให้ดูความแตกต่างเฉยๆ เนี่ยปุ๊บ มันก็จะมาแทนที่ นะครับ เนี่ย มันจะมีเส้นสีขาวมาแทนที่สีฟ้าแหละ เพราะข้อมูลมันเปลี่ยน เนี่ยแต่นี้ ยี่สิบ เหมือนเดิม อันนี้ผมยกตัวอย่าง งั้นเดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการลองแก้ แก้ existing ground ที่ ยี่สิบ นะครับ มาอยู่ที่นี้ เป็นไง คือเราก็ไม่ต้องคำนวณอะไรให้ยุ่งยากนะครับ งั้นเรารู้แล้วเราจะแก้ที่ ยี่สิบ เราลบข้อมูลที่ ยี่สิบ ออก นะครับ ลบข้อมูลที่ ยี่สิบ ออก ฉะนั้นผมทดสอบในคำว่า ซี จี เข้าไปใหม่ ก็เหมือนเดิมครับ pick position int ที่ center เอช ไอ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ Pick position change existing ground เนี่ยจุดที่เราเปลี่ยนงานดินให้มัน มันต่ำลงมา มันเก็บข้อมูลผิด นะเราก็ต้องไปวางใน value เห็นไหมครับ value ใหม่ นะเนี่ยก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ ที่ระยะ ยี่สิบนะค่าระดับเท่าไหร่ ค่าระดับเท่ากับ ห้า เห็นไหมครับ ค่าระดับเท่ากับ ห้า ระยะที่ ยี่สิบ เมตรนะฮะ Lot reading อ่านได้ หกจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เนี่ยค่าเราก็จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับมีการปรับแก้ไขเรื่องค่าระดับ นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้คำสั่งนี้ก็จบไปนะครับ เปิดคำสั่งต่อไปครับ ซี จี ซี เอช แสดงค่าระดับ ระยะตามจุดที่ต้องการกรณีย้ายรูปครับ ตัวนี้ก็สำคัญครับ เพราะเรารูปปัจจุบันเรามัน ได้ถูกย้ายไปหมดแล้วอ่ะเรามาดูกันคำสั่ง ซี เอช ซี เอช Pick define reference point center ตรงไหนดีอ่ะผมเอาตรง เอาตรงนี้แหละ ตรงนี้แล้วกันเอาที่ center ตรงนี้ มันถามระดับตรงนี้เท่าไหร่ระดับตรงนี้เรารู้อยู่แล้วระดับหนึ่ง ใส่หนึ่ง Pick other reference point อ่ามันอยาก บอก pick ที่อยากรู้ระดับจุดไหนอ่าเราก็พิมพ์ไป อยากรู้ระดับจุดนี้อ่ะพิมพ์ไปดิเห็นไหม มันก็ขึ้นให้แล้วอยากรู้จุดนี้ อ่ะ อยากรู้จุดใดๆสามารถ เหมาะกับงานเวลาเราไปตัด back slope อะไรพวกนี้เนี่ยอยากรู้ว่า toe อยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย ครับ แล้วส่งข้อมูลเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นแค่ เอามาหาเฉพาะงานดิน แต่มันเป็น เราเอาไปใช้ในการปฏิบัติงานก่อสร้างด้วยอะไรเงี้ยในการตัด หรือจะทำถนนหรืออะไรเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆอยากรู้ระดับตรงไหนอะ ทำไปเรื่อยๆใช่ไหมครับหลังถนนเราอยาก รู้ชั้นอะไรต่างๆ finish subgrade อยู่ตรงไหนอะไรยังไงเราก็สามารถทำในนี้ได้เลย จริงๆแล้วมันก็ช่วยให้เราสะดวกขึ้น ครับ ตรงนี้รูปอาจจะไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่จริงๆมันต้องอยู่ข้างล่างนี่งานขัด อันนี้น่าจะ <laughs> ชั้นโครงสร้างตรงนี้ไม่ถูก นะครับ ความกว้างเกี่ยวความกว้างอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็จบคำสั่งนี้นะครับ ต่อไปไปดูคำสั่งต่อไปครับ คำสั่ง เอฟ จี ตัวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ผมก็จะอันนี้ก็เป็นตำแหน่งหาค่า coordinate หาค่าพิกัดต่างๆ ซี เอส ซี เอส นี่ก็เป็นใช้ช่วยเขียนเส้น back slope จริงมันก็ไม่ได้มีอะไรครับเป็นลิฟต์ขำๆครับอันนี้ต้องเชาพูดว่าเป็นลิฟต์ขำๆอ่ะไหนๆก็สอนแล้วก็ ก็แนะนำแล้วก็แนะนำไปเลย ซี เอส ซี เอส ครับ พิมพ์คำว่า ซี เอส เข้าไป อันนี้อันนี้เป็นการเขียน side slope บางทีเราไปเจองานเขาเราต้องตัดเขาหลาย step บางทีเราอาจจะ เขียนรูปมันก็จะช้าเราอาจจะ start เราอาจจะเขียนขึ้นมาเลยก็ได้ start side slope ตรงนี้ เป็นอะไรล่ะเป็น earth เป็น hard เป็น rock อะไรเงี้ยเราก็ดู สมมุติเป็น rock hard rock จุดสองห้าอะไรเราก็ใส่ไปจุดสองห้า height ความสูงเท่าไหร่สี่เมตรอ่ะสี่เมตร Define benching อ่า horizontal length เท่าไหร่ขาไอ้ berm มันยาวเท่าไหร่อ่ะสมมติยาวสักสองเมตร left ซ้าย right ขวาอ่ะตอนนี้อยู่ฝั่ง R ก็ R ไป ใช่ไหมมันก็จะเขียนรูปเนี่ยเห็นไหมครับสูงสี่เมตรนะครับ slope ศูนย์จุดสองห้าเนี่ย ซึ่งพอนั้นเราก็เอามา copy มาแล้วก็มาวางต่ออะไรเงี้ย ใช่ไหมครับเราก็ใช้คำสั่ง copy ของเราเนี่ยแหละ copy ของเรา คำสั่ง copy ของเราเนี่ย เอาไปวางในจุดที่เรา ต้องการ ครับที่จะให้อะไรเงี้ย นะครับ copy ต่อไปเรื่อยๆเราก็สามารถจะวางได้ละ เอฟ สาม ซึ่งพอหลังจากนั้นเราเราอยากจะทำอีกก็ได้ ซี เอช นะครับ อันนี้เป็นตัวช่วยเขียน back slope หรือ cut slope ครับ ก็ข้ามไปตัวนี้ เหมาะกับใช้งานเขา อี ดี แสดงค่าระดับตำแหน่งตามจริง อี แอล แสดงค่าระดับ แอล เอส ช่วยเขียนเส้นเปอร์เซ็นต์เกรดที่กำหนด ครับ ตัวนี้ก็ก็มีประโยชน์เหมือนกัน มันก็เป็นลิบคำๆเล็กๆ เป็นลิบเล็กๆครับ แต่ก็มีประโยชน์ แอล เอส Start Crown Slope เท่าไหร่ อย่างเงี้ยครับ Define Crown Slope สมมุติว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ยาวเท่าไหร่ ยาว สิบ เมตร ไปทางซ้ายหรือทางขวา เราบอกวิ่งไปทางขวา เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นเส้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เรา ก็ก็ช่วย ก็มีประโยชน์นะครับ เวลาเอาไปใช้พวกขีดขีดหรือทำอะไรที่มันต้องมานั่งเขียนดีกว่าต้องมานั่งเขียนอะไรเงี้ย ทำตรงนี้ก็ทำให้สะดวกและรวดเร็วขึ้นครับ ต่อไป ซี เอช แอล เอส ต่อไปคำสั่ง ที เอส แอล ที เอส แอล นี่จะจะช่วยไว้บอกพวก side slope เนี่ยบางทีในรูปไม่มีบอก side slope เราก็พิมพ์ ที เอส แอล เข้าไป T S T S L Select Object เนี่ยปึ๊บเราคลิกไปเลย อยากรู้เป็นแบบไหน อยากเป็น R แล้วก็คลิกวางไป มันก็จะบอกให้หนึ่งต่อหนึ่ง ทำต่อไหมทำต่อเราเยดไป select object อยากรู้เป็นอันนี้ ปึ๊บ อยากรู้เป็นเปอร์เซ็นต์ พิมพ์ว่า S ไป x value เปอร์เซ็นต์เราก็จะรู้แล้วเส้นมันเอียงกี่เปอร์เซ็นต์ คลิกตรงไหนมันก็จะตอบให้เรา เป็นระหว่าง ratio หรือเป็นเปอร์เซ็นต์ อยากรู้เส้นไหนอีก อยากรู้เส้นนี้ จริงไหม อ่า หนึ่งต่อสี่สิบใช่ไหม slope ก็เอียงประมาณหนึ่งต่อสี่สิบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็คงจบ ในส่วนของคำสั่งนี้นะฮะ ไปคำสั่งใหม่ต่อไป ช่วงนี้ก็ เอ็น ที เอ volume พวกนี้ก็เคยสอนไว้แล้วงั้นก็คงจะขอจบ สำหรับลิปเสริมเพียงแค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ